พอใกล้หมดก็ทอดใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือแบบขึ้นจากเตาร้อนๆเลยนะร้อนมากเดี๋ยวตอนสับเดี๋ยวดูว่าจะมีไอความร้อนขึ้นไหมแต่ เห็นไหมร้อน อันนี้ราคาพิเศษของทางร้านนะครับจานละห้าสิบบาทใครอยากลองไก่ทอดของผมนะครับใช้เนื้อสะโพกอย่างเดียวนะครับมาลองอุดหนุนได้ร้านข้าวมันไก่ปอเจ็ดลพบุรีถนนเอราวัณครับไปสาวเสิร์ฟ ลูกค้ารอนานแล้วพ่อค้ามัวแต่โม้อยู่ <laughs> อันนี้คือธรรมดาสี่สิบบาทเดี๋ยวมาดูจัมโบ้หกสิบ พิเศษสองครับ จัมโบ้หกสิบ ไปเสิร์ฟ รสชาตินะรสชาติก็จะแบบเค็มปลาแรมปลาแรมอ่ากินกับข้าวก็จะเข้ากันลูกค้าบางคนผมก็บางทีรักษาสุขภาพนิดนึงแต่อยากกินไก่ทอดก็จะกินเป็นข้าวสวยข้าวสวยก็คือข้าวขาวเนาะกินกับไก่ทอดก็มีอ่าโอเคครับมาลองได้ครับเปิดเจ็ดโมงปิดบ่ายสามโมงครึ่งครับวันหยุดไม่แน่นอนต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ